สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันนี่แหละครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกแปดครับผมขณะนี้เวลาประมาณ สองโมงเช้าครับ ได้เวลา ออก ทำการทำงานของชาวไร่ชาวนาเฮาแล้วครับ มาตัดใบข้าวให้ยายเพิ่นครับ คือเก่าแล้วครับสองเครื่อง กับของเจ้าของเพิ่นอีกเครื่องหนึงครับ หกไร่ครับมื้อนี้เพิ่นว่าตัดเบิดเลย หญ้าหลาย รีวิวข้าวเจ้าของให้เบิ่งนำครับพี่น้อง หว่านตม หว่าน ประมาณ วันที่เก้าครับวันที่แปดที่เก้ามิถุนายนคันจำบ่ผิดนะครับหว่านตม น้ำขาวถีบเลย ตอนสิหว่านผงนั่นล่ะครับก็คืนเดียวเอง มาขาวถีบเลยเลยปล่อยไว้ครับปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งก็จึงค่อยได้มาหว่านตม ไถไว้วัน วันอาทิตย์เนาะครับเนาะกะกะว่าสิหว่าน วันเสาร์ถัดไปจังซี่นะครับ คืนของวันอังคารหรือวันพุธนี่แหละครับใส่ลงมาบักแห้ง น้ำขาวเลย ของคนอื่นเขาหว่านแล้วมันก็สบายแล้ว ก็เลยจะหว่านหลังเขาครับ แต่ว่า มันก็บ่ต่างกันดอกระยะเวลาแค่เดือนเดือนหรือสองเดือนนี่ครับข้าวมันขึ้นทันกันคือเก่า แล้วแล้วเกี่ยวกับเกี่ยวมือเดียวกันคือเก่าครับสามเจ้านี่ มีเจ้าหนึ่งครับ นี่ก็กขสิบห้าเฮือนกขสิบห้าก็หมดนะครับแถวนี้โซนนี้ก็เป็นกขสิบห้าก็เบิด เพราะว่าเวลาเกี่ยวรถเกี่ยวเขาจะได้มาเทื่อเดียวเลยครับ บ่ต้องซับ ซับรถไปหลายเทื่อเสียเวลา นอกจากว่าเขาเจ้าจะนิยมเจ้าไผเจ้ามันจั่งค่อย ล้อกันนะ รถ รถก็สิเป็นคนละคัน ส่วนมาก สองสามเจ้านี่คือ สี่เจ้าครับสี่เจ้าทั้งเบิดเรียงกันอยู่นี่ จะใช้รถเจ้าเดียวกัน บอกก็คือตกลงมือกันแล้วก็บอกรถเข้ามาเลยครับ ว่าเอามือใดมือใดพร้อมมือใดก็ บอกมือเขาเขาเจ้าก็จัดรถมา ถือผู้ใดก็แล้วแต่ครับว่าแต่จะตกลงกับนายหน้าได้ หลังจากที่มันขึ้นใหม่ๆนะมันยังงอกในนิดนึงครับใบมันก็เริ่มจะผลิออกแล้วครับเป็นเขียวปนเหลืองขึ้นมาละ ฝนบ่ตกครับมันเลยมันเลยเหลือง ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะเขียวนะครับเนื่องจากว่ามันได้ ไนโตรเจนจาก จากธรรมชาติเนาะคือฝน อันนี้มันก็เหลืองครับเพราะมันเบิดเบิดเบิดไนโตรเจนแล้ว ก็รออีกประมาณสักสิ้นเดือนครับ ก็สิได้หว่านครับ ก็สิได้ตัดเล็มตัดแต่พอหม้องใดหญ้าหลายๆครับก็สิอาจสิได้ตัดอยู่เพราะหญ้าแค่เขียดมันคุมครับ มันกดเข้าไว้ เข้าขึ้นบ่ได้ครับหญ้าแค่เขียดน้อยหลายแรง เกือบหญ้าหางกาก็มีแหน่ครับปีนี้หญ้าหลายครับ ปกติหญ้าบ่หลายส่ำนี้เดะครับซุปีสังเกตเบิ่ง แต่ละปีนี่หญ้าแทบจะบ่ค่อยมีเลย หรือว่าหว่านช้าก็บ่จักครับหว่านช้าบัดนี้หญ้ามันเลยขึ้นได้ก่อน กว่าข้าวจะขึ้นเนาะหญ้าเลยแซงขึ้นมาได้ครับ ไข่เขียดออกไข่แล้วล่ะครับออกออกเม็ดล่ะ หญ้าฮังกาก็ออกเม็ดออกฮวงล่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ ก็สิเหลือแต่ข้าวแล้วบัดนี้ สิระวังก็คือหญ้ากระดูกไก่ครับ เพราะว่า หญ้ากระดูกไก่นั้นมันปราบยาก ว่าง่ายๆ พอๆกับหญ้าหวาย นี่ครับของพ่อใหญ่ ข้างๆนี่ครับเพิ่นฉีด หญ้ากระดูกไก่ครับ หญ้ากระดูกไก่สังเกตบ่ยากครับคันถูกยามันสิเพี้ยนเป็นสีม่วงๆครับใบมัน นี่ครับ เหมือนเหมือนข้าวก่ำเลยแนมจั่งนี้เหมือนข้าวก่ำแซงครับ เพิ่นฉีดยา ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับเพิ่นสูบน้ำจากคลองใส่แล้วก็ฉีดยา เนี่ยมันกำลังออกฤทธิ์ครับยาออกฤทธิ์แล้ว มันก็จะเปลี่ยนสีครับถ้ามันถูกยา กับหญ้าชนิดที่เขาระบุในในสลากครับ ที่เป็นหญ้ากระดูกไก่ แต่ว่าหญ้าชนิดที่เป็นใบนั่นตายบ่เหลือครับ เหี่ยวแล้วก็กรอบตายเลย เป็นพวก ต้นไอ้ไส้ตันต้นอิหยังหมู่นั่นล่ะครับที่มันเป็นใบใบอะ ข้าวก็งันนิดนึงครับแต่ว่ามันก็บ่ซ้ำบ่บ่ตาย แต่ว่าหญ้ากระดูกไก่เปลี่ยนสีก็คือหยุดการหยุดการเจริญเติบโต มันจะเป็นใบสีม่วง มันจะ บ่ถือกันกับยาอันนั้นครับบิดไพริแบคครับ ถ้าบิดไพริแบคก็คือพวก ตาพระอาทิตย์นะครับพวกโนมินีพวกหยังนั่นล่ะครับเขาเจ้านิยมใส่กัน คือมันจะเอาอยู่ครับถ้าเป็นหญ้ากระดูกไก่นะ หญ้าชนิดอื่นก็บ่มั่นใจคือกันเพราะผมก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ใช้ครับบ่ค่อยได้ใช้ ยาฉีดหญ้าปานใด แต่ว่าของพ่อใหญ่ข้างๆนี่เลาใช้ซุปีครับ เลาจะคุมพวกหญ้า ตัวนี้ล่ะครับซุปีเพราะมันหลายอีหลียามมันออกดอกนี่อู้ย ออกเม็ดออกหยังนี่ช่วงข้าวสิทองครับ สวดขึ้นโผล่ขึ้นเทิงๆข้าวนี่แม่นมันเลยครับ เป็นดอกหญ้ากระดูกไก่ทั้งนั้นเลย หลายแรง เดี๋ยวได้เวลาก็สิลงลุยแล้วครับ ก็แล้วสิประมาณก่อนเที่ยงอยู่ดอกครับ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงน่าจะแล้วอยู่ เพราะว่าสามเครื่อง ตอนนี้ผบ.ไปกินข้าวอยู่ครับ จะออกมา เขาตัดได้งานหนึ่งแล้วครับเนี่ยมาแต่เช้า ก็พากัน ลุยต่อแล้วครับบัดนี้ พักเซามีแรงแป๊บหนึ่ง กับฝนใบมันนำครับ ฝนใบตัดให้นำ เอาตะไบไว้มา ตัด ตะไบก็ตัดตะไบบ่ค่อยเข้าครับมันตะไบน้อย แข้วมันละเอียดไหมครับมันมันกดแล้วมันบ่ค่อย กินกินเหล็กปานใด มื้อนี้ครับตัดอันข้าวแล้วก็สิลุยเอาหญ้าในคันแทนี่ครับต่อ จักสิเอาไปแนวใดบุนี่ รึสิแล่นสองรอบก็บ่จักครับ เพราะว่าขนเครื่องพ่น เครื่องพ่นยาอันนั้นนะครับ ยาเชื้อรามานำ เชื้อรามันกินเข้าไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับ ตายคาหม้องไปหลายต้นแล้ว กินกินกินแล้วมันสิเหลือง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 แล้วหมอบลงแล้วก็ไหม้ครับไหม้แล้วก็ตายเลย เอาคืนบ่ได้แล้วครับ แต่ว่าก็ฉีดกันไว้บ่ให้มัน บ่ให้มันลาม แล้วก็รอ หาข้าวไปสามใส่เอาหม้องใดที่มันห่าง หม้องเชื้อรากิน มื้อนี้อยากเอาเอาแหน่ครับ เมฆ เมฆบ่หลายแต่ว่าหนาหนาแหน่ว่า แดดบ่ค่อยออกแรง แต่ว่าอ้าว สิน่าจะตัดง่ายอยู่ดอก บรรยากาศก็บ่ค่อยร้อนปานใดครับมื้อนี้ ในป่าในดงก็เงียบครับ เขาเจ้า ไปหาเห็ดทางดงอื่นครับ ดงนี้บ่ค่อยมีคน มาปานใด ปีนี้แปลกแปลกบ่ค่อยมีคนเข้า ฝนบ่ทันเร่งซื่อดอกครับ คันฝนเร่งเร่งแหน่นี่เต็มป่าเลยล่ะคน เทิงหาหน่อไม้เทิงหาเห็ด บ่ได้เข้าไปเลาะจักปีสองปีละบ่ได้เข้าไป หน่อมงหน่อไม้ก็บ่ได้หาจักเทื่อครับพี่น้อง ยาก มีเวลาอยู่แค่เสาร์อาทิตย์ วนไปวนมาอยู่ในนา ในคอกงัวแล้วก็หญ้านี่ครับ แค่นี้แหละครับ การตัดมันก็ ดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่า หม้องใดที่มันเหี่ยวตายน่ะมันสิขึ้นมาบ่ เพราะว่าบางหม้องมันห่างแรงครับงานนี้ หม้องโนนโนน เพิ่นยังบ่ทันได้คล่องนะครับเจ้าของนาเพิ่น เพิ่นยังเรียนรู้อยู่ครับว่าวิธีการตัดจั่งใดจั่งใด เพิ่นเร่งใส่อย่างเดียว เลาเหวี่ยงยังบ่ทันได้ถนัดปานใด เพราะว่าเลา การเร่งการเหวี่ยงบ่ต้องสัมผัสกัน บัดมันก็เฮ็ดให้เครื่องเปลืองน้ำมันครับ อือ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มคล่องแหน่แล้วบอกเพิ่นครับ ช่วงเร่งก็ให้เหวี่ยงนำ บ่แม่นเร่งแล้วก็อยู่กับหม้อง เพราะเลาเพิ่งได้ตัดปีนี้ครับ ปีแรก ซื้อเครื่องมาได้สองสามปีแล้วล่ะ เพิ่นบ่ได้ตัดจักเทื่อ ปีนี้เขาตัดหลายเพิ่นก็เลยอยากตัด เทิงหญ้ามันก็หลายนำครับ หญ้าเหี่ยวนะครับ นาเพิ่นน่ะเริ่มตั้งแต่งานเพิ่นตัดอยู่นั่น ลงไปสุดสุดท้ายเลยครับ เหี่ยวอย่างหลาย ของผมก็มีแหน่ประปรายแต่ว่าก็เริ่ม เพราะว่าไถกลบแล้วก็มาปั่นช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ปั่นให้มัน เน่าไหมครับ มันก็เลยตัดวงจรมันได้หลายแหน่ ครับบรรยากาศบ้านเฮา ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ น้ำก็สิท่าหว่านปุ๋ยมันเขาเจ้าก็หว่านไปแล้วบางคน ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับเดี๋ยว ลงตัดข้าวแล้วก็ พักเซามีแฮงก็สิไปหาซื้อปุ๋ยรอบสองมาไว้ก่อนครับ รอบแรกซื้อมาไว้แล้ว รอรอบรอบสองอาจสิได้ไปสุวรรณอีกครับมื้อนี้ ซื้ออยู่สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม บ่ไกลครับจากนี้ประมาณสามสิบกิโล ไปหาเล่นบิ๊กซีไปหาเล่นห้างเล่นหยังนำครับ หาเลาะซื้อของมาไว้ ครับผมส่ำนี้แหละครับพี่น้องคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมีโชคมีลาภมั่นหมานสุขุสุขคน ขอให้เฮงให้ปัง มีเงินมีทองใส่อย่าปิดอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ